ตนแสวงหานะครับผม number เจ็ดสามสามครับผม คนคนคนครับผม
แสวงหาบุญเหรอ
เอฟ ซี กฐินนะครับผมริมรั้วนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะเปิดหน่อยสามชุดนะคะ ต่อไว้ก่อนค่ะ
ได้ได้ครับแผ่นแจกก็ได้เอามาเลยมาเลย ได้ได้ได้หมดอันไหนที่เป็นเอามาประมูลนะครับดันมันได้เอามาดันหมดเลยนะครับ ใครใครจะเอามาประมูลนะครับประมูลครั้งเดียวนะครับกับป้ายพีทีนะครับป้ายนี้นะครับมีลายเซ็นของประธานทุกกลุ่มนะครับ
ค่ะระหว่างนี้นะคะใครที่จะนำสิ่งของนะคะมาร่วมกับประมูลนะคะสามารถมารวมได้ที่กลุ่มที่
เงิน เงินทุกบาทนะครับมอบให้ทางศูนย์นะครับเดี๋ยวเรามานับกันว่าในกล่องมีเท่าไหร่นะ
ซิ่งนะคะกลุ่มที่สิบเอ็ดนะคะทีมงานวัยรุ่นตู้ทึบ ตู้ไปไปลดหย่อนได้ซึ่งสามารถลดหย่อนได้สองเท่าเลยนะคะเพราะว่ารายได้ทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์เราเข้าสู่รายได้สถานศึกษาเราไม่ได้นำไปไหนนะคะเพราะว่าเราจะลงให้กับหน่วยบริการด่านช้างเลยนะคะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะคะอยากที่จะเป็นเจ้าภาพเสาสามารถเป็นเจ้าภาพในยุคนะคะซึ่งเราในค่ะในส่วนของงบประมาณในส่วนนี้อยู่นะคะถ้าพี่ๆท่านใดนะคะสามารถสมทบหรือว่าสามารถบริจาคก็ติดต่อได้ที่ครูโอ่งครูแต้มหรือติดต่อมายังศูนย์การศึกษาเลยนะคะขออนุญาตใช้ใช้คุ้มเลยค่ะวันนี้พี่ๆตำรวจทางหลวงแต่งตัวมาหนูใช้คุ้มค่ะ พูดคุยให้กำลังใจน้องๆนะคะสามารถพูดคุยให้กำลังใจน้องๆว่าขอถ่ายรูปได้นะคะ
การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาห้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะหน่วยบริการด่านช้างนะคะก็ยินดีต้อนรับและก็รู้สึกซาบซึ้ง เป็นอย่างมากนะคะถือได้ว่าวันนี้เป็นมหกรรมน้ำใจนะคะซึ่งทางคุณ
ครับก็สวัสดีนะครับก็ผมนะครับชื่อคุณครูสันติแว่นแก้วนะครับหรือครูโอ่งนะครับก็จะเป็นหัวหน้าหน่วยบริการด่านช้างอยู่ที่นี่ครับ ครับผม
ไม่ต้องกลัวนะคะก็ขอขอบคุณนะคะพี่ๆทุกคณะนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆจากกรมทางหลวงเองพี่ๆรถบรรทุกทุกท่านทุกคันนะคะที่
เรียนเชิญนะครับขนมจีนน้ำยาด้านนี้นะครับ
ข้าวเหนียวไก่ทอดนะคะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณพญาสิงห์ติปีครับขอบคุณซุ้มเมืองพิชัย
สินชัยยังไงนะคะแล้วก็เราก็จะรับมอบนะคะอย่างเป็นทางการนะคะจากพี่ๆนะคะตำรวจทางหลวงและก็พี่พี่ๆชมรมรถบรรทุกทุกท่านนะคะแล้วเราก็จะถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ค่ะขออนุญาตนะคะประชาสัมพันธ์นะคะขออนุญาตตัวแทนประธานกลุ่มอยู่ทางซ้ายมือของครูพึ่งนะคะอยู่ทางคุณยอดค่ะ
จากวันนี้สัญญากัน เพื่อนกันตลอดไป
ค่ะขออนุญาตนะคะ ยินดีนะคะ ต้อนรับนะคะ คณะนะคะจากกรมตำรวจทางหลวงนะคะและก็พี่ๆนะคะ คณะชมรมนะคะรถบรรทุกทุกท่านนะคะขณะนี้นะคะก็มี เป็นเจ้าภาพแพมเพิร์สในวันนี้นะคะก็ขาดไม่ได้นอกจากน้ำเด็กพิเศษของเราก็ต้องใช้แพมเพิร์สเพราะว่าบางรายบางท่านเนี่ยไม่สามารถขับถ่ายหรือว่าบอกอีกบอก เออบอกฉี่ได้นะคะแต่อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะหลากหลายทีมงานเลยค่ะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ